เรื่องราวนี้ตั้งอยู่ในเมืองสโปเคนในเดือนสุดท้ายของศตวรรษที่ 20 ผู้คนกลัวว่าในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 31 ธันวาคมปี 1999 คอมพิวเตอร์ทั่วโลกจะล่มสลายซึ่งเกิดจากโรค Y2K ตัวเอกของเรื่องเป็นเด็กมัธยมต้นชื่อเบเวอรี่ มูดี้อาศัยอยู่กับเกลคุณยายของเธอ ซึ่งทำงานเป็นพนักงานไปรษณีย์ของ USPS พวกเขามีกันและกันแค่2คนเท่านั้น เนื่องจากพ่อแม่ของเบเวอรี่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อเธออายุได้2ขวบ คิมแม่ของเธออายุเพียง 16 ปีเมื่อเธอเกิด คุณยายจึงยังดูไม่แก่เท่าไรนัก การพูดถึงลูกสาวของเธอทำให้เกลเศร้า เธอจึงหลีกเลี่ยงคำถามของเบเวอรี่เกี่ยวกับแม่ของเธอ เธอทำงานพิเศษเพื่อให้ตัวเองยุ่งตลอดเวลา เพื่อหาเงินเป็นทุนให้เบเวอรี่เข้ามหาวิทยาลัย เกลกลัวว่าจะเสียเบเวอรี่เหมือนที่สูญเสียคิมไป เบเวอรี่เหงาและมักถูกรังแกที่โรงเรียนโดยเด็กชาย2คน เบเวอรี่พบ Mixtape ของพ่อแม่ของเธอ Love Riot แต่เทปนี้ดันถูกวอล์กแมนกินไปซะนี่จึงไม่สามารถเล่นได้ ดังนั้นเธอจึงมีภารกิจในการติดตามเพลงจาก Mixtape เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอ เธอหวังว่าการฟังเพลงจะทำให้เธอรู้สึกเชื่อมโยงกับพ่อแม่ ซึ่งมีอายุมากกว่าตอนที่เธอเกิดตอนนี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ร้านขายแผ่นเสียงในพื้นที่ที่ดำเนินการโดยแอนตี้ที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรในขั้นต้น แต่เขาประทับใจกับรายการเพลงของเบเวอรี่ แอนตี้ตกลงที่จะอัดเพลงแรกให้กับเธอ เขาอธิบายว่าใน Mixtape ลำดับของเพลงมีความสำคัญ เช่นเดียวกับเวลาระหว่างพวกเขากับรายละเอียดอื่นๆ ข้อความจากผู้สร้าง ดังนั้นเขาจึงบันทึกเพลงแรกในรายการ Getting Nowhere Fast ให้กับเธอ ขับร้องโดยเกลอ as Our Best นอกจากนี้เธอยังจะต้องค้นหาเพิ่มเติมตามลำดับที่ปรากฏบน Mixtape รวมถึง Linda Linda ของ Blue Heart I Got a Right ของ Stooges และ Teacher Pet โดย The Quick ในการค้นหาเพลงเบเวอรี่ได้รู้จักเพื่อนระหว่างทาง เช่น เพื่อนบ้านของเธอ เอเลน ซึ่งเป็นน้องใหม่ในเมืองนี้ เนื่องจากเธอเป็นคนเอเชีย เผื่อว่าเธอสามารถแปลเพลงลินดาลินดาได้ แต่ว่าเธอเป็นชาวไต้หวัน เพลงน่ะมันเป็นภาษาญี่ปุ่น นิกกี้เพื่อนร่วมชั้นสาวหัวร็อกหัวรั้น เริ่มสนใจเมื่อพวกเขาสนใจเรื่องดนตรีร่วมกัน นิกกี้มีเพลงของวง The Quick สาวๆ แต่งตัวทีมร็อกเล่นดนตรีกันอย่างสนุกสนาน มิตรภาพที่กำลังเติบโตของสาวๆ โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก Mixtape การเดินทางอันน่ารื่นรมย์ไปยังที่รกร้างอันแสนวิเศษที่พ่อแม่ของเบเวอรี่ได้ออกเดทกันครั้งแรกกับเพลง More Than This พวกเขาตามหานักดนตรีที่รู้จักคิมจนรู้ว่าเขามักจะแสดงคอนเสิร์ตที่ผับแห่งหนึ่งเป็นประจำ ทั้ง3คนจึงกดดันให้แอนตี้เจ้าของร้านขายเทปให้พาทั้ง3ไปที หลังจากนั้นดูเขาเล่นคอนเสิร์ตจนจบเบเวอรี่ก็แสดงรูปถ่ายโพลารอยด์ของคิมให้ดู ตอนแรกเขาไม่สนใจที่จะมองจริงๆ แต่เมื่อเขามองดูดีๆ ก็จำได้ว่าเธอเป็นนักแต่งเพลงที่ยอดเยี่ยม จากนั้นเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ดันไปชอบไอ้คนขี้แพ้จนท้อง แล้วก็ละทิ้งดนตรีไป เบเวอรี่รู้สึกเสียใจจนอยากจะถอนตัว รู้สึกว่าเป็นความผิดพลาดทั้งหมด เธอเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆที่โรงเรียน และยืนหยัดต่อสู้กับคนพาลทำให้เธอถูกพักการเรียน ในที่สุดเธอก็ปรึกษากับคุณยายของเธอ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณยายไปคุยกับแอนตี้ เอเลน และนิกกี้เล่น The Kids Better Thing ให้กับเธอ เกลพบว่ารายการ Mixtape ที่เบเวอรี่ทิ้งไป เรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เธอพูดถึงคิมในที่สุด เธอนำบันทึกของรอนซองที่เขียนและร้องโดยแม่ของเธอ ภาพยนตร์เรื่องนี้จบลงด้วยการแสดงของเด็กผู้หญิง 3 คนในวง Us Dudes Are Sister ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Mixtape ในงานปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่า ซึ่งรวมถึงครอบครัวทั้ง 3 ของพวกเขาและแอนตี้ที่มีชื่อจริงว่าเอ็ดเวิร์ด